สวัสดีค่ะ เกณฑ์ชะตาของคนเกิดปีมะเมียนะคะ ม้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เอ่อเจ้าทุกข์อมทุกข์นะคะ ก็คือเวลาที่อยากจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะก็ไม่กล้าจะพูดนะคะ เหมือนกับว่า เก็บไว้ดีกว่า อย่าไปพูดดีกว่า แล้วก็เกณฑ์ชะตาของปีนี้นะคะ ของคนปีเกิดมะเมียนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องบอกว่าช่วงร้ายๆของคุณน่ะจะมีอยู่ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่ห้าเนี่ยจะเจออุปสรรคการเงินการงานรุมเร้าอย่างหนักนะคะ แล้วก็จะคลี่คลายออกไปในทางที่ดีอ่ะเริ่มในเดือนที่หก แล้วก็จะดีมากๆในเดือนที่แปดนะคะ จนถึงปลายปีหน้านะคะ เนื้อคู่หรือว่าคู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นในลักษณะของผู้ชายที่มีความเป็นลูกผู้ชาย เป็นบุรุษที่พึ่งพาได้นะคะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีให้กับคุณได้ คุณถึงจะแบบ ถ้าได้แต่งกับเขาแล้วเชิดชูวงศ์ตระกูลหรือว่าความมีเกียรติยศศักดิ์ศรีของคุณอะไรเงี้ย ในกลุ่มพวกข้าราชการหรือว่าผู้ที่มีอำนาจอะไรอย่างนี้นะคะ
ขอบคุณเขาก็ทำยัง
ส่วนผู้ชายที่เกิดปีมะเมียมานะคะก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ขี้น้อยใจ
เราต่างเขาเนี่ย
เก็บกด อยากจะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูดได้แต่เก็บเก็บงำงำอึมอึมพำพำ แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าทนได้ไม่เยอะหรอก คือเก็บได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ต้องระเบิดออกมา เป็นคนขี้ใจน้อย ขี้ วีน ขี้โวยวายอะไรนะคะ แต่ว่าคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ ทนต่อความกดดันหรือความเครียดไม่ได้เลยอะไรเนี่ยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเจออะไรแบบนี้ก็เหมือนกับสติแตกปี๊ดแตกไปเลย แล้วก็ ต้องคือเหมือนกับว่าถ้าเส้นนี้ไปต่อไม่ได้เขาก็จะเหมือนกับว่า ทำด้วยมือรบด้วยเท้าเลยอย่างนั้นน่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่ จะเข้ามา
<laughs>
ทำให้เขามีความสุขได้ก็คือ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องพูด ไม่ต้องบ่น ก็คือไม่มีปากไม่มีเสียง คือเขาพูดอะไรก็ทำทำไปให้เขามีความสุข ให้เขามีความมั่นใจนะคะ ถึงจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้นะคะ คือจะทำอะไรก็ทำไป ก็คือให้ ต้องยกย่อปอปั้นนะคะ เท่านั้นนะคะ ถึงจะอยู่กับเขาได้ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนว่าง่ายนะคะ แล้วช่วงชะตาชีวิตในปีนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าจะลำบากแค่ในช่วงเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สาม ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วผลบุญเก่าที่ได้ทำมาดีแล้วจะส่งผลให้ดีขึ้นในเดือนที่ห้านะคะ หลังจากนั้นก็ถือว่าประคองตัวจากเดือนที่ห้าจนถึงปลายปีนี้นะคะ ส่วนต้นปีหน้าก็ยังจะเป็น ครองตัวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเดือนที่ห้าเป็นเดือนที่ดีที่สุดของคุณแล้วก็คืออันนั้นก็คือถือว่าประคองตัวไปเรื่อยๆนะคะ จากเดือนที่ห้าไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ สบายค่ะ ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุส่วนบุญให้นะคะ